เคยไหมครับที่แบบว่าพออยู่ใกล้ใครหรือคุยกับใครแล้วรู้สึก หมดพลังไปเลย รู้สึกเหมือนโดนสูบแรง เหนื่อยๆสับสน หรือบางทีก็รู้สึกไม่ดีกับตัวเองไปเลย วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ อิงจากบทความของโรงพยาบาลมนารมที่พูดถึงคนที่เราอาจจะเรียกว่า Toxic Person
ค่ะ คิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอความรู้สึกนี้นะคะ แบบอึดอัดไม่สบายใจ หรือรู้สึกเหมือนโดนควบคุมความคิดแปลก ๆ หรืออยู่ ๆ ก็รู้สึกตัวเองด้อยค่าลงไปซะงั้น
ใช่เลยครับ วันนี้เราเลยอยากจะมา เจาะลึกกันดูจากข้อมูลในบทความนี้แหละครับว่า ลักษณะพฤติกรรมที่เป็นพิษมันเป็นยังไง แล้วเราจะรับมือกับมันได้ยังไงบ้าง ในบทความเขามีเหมือน checklist ง่ายๆ ให้ลองถามตัวเองดูด้วยนะครับ เช่น เรารู้สึกเหมือนโดนบงการบ่อยๆไหม หรือแบบสับสนกับพฤติกรรมเขาตลอด เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรแบบนี้ ต้องคอยระวังตัวเวลาอยู่ด้วยหรือเปล่า แล้วก็คำถามสำคัญเลยคือ อยู่ใกล้เขาแล้วเราสบายใจขึ้น หรือรู้สึกแย่ลง อ่ะ เรามาลองดูกันครับ
ใช่ค่ะ บทความเขาให้นิยามไว้นะคะว่า Toxic Person เนี่ยก็คือคนที่ แสดงพฤติกรรมในแง่ลบซ้ำๆอะค่ะ จนมันส่งผลกระทบต่อจิตใจคนรอบข้างเลยทำให้พวกเขารู้สึกสับสน วิตกกังวล เครียด หรือบางทีก็สงสัยในคุณค่าของตัวเองไปเลย
ครับครับ
แต่สิ่งที่น่าสนใจที่บทความชี้ให้เห็นคือ เบื้องหลังพฤติกรรมพวกนี้นะคะ มันมักจะซับซ้อนกว่าที่เราเห็น อาจจะมาจากปัญหาข้างในตัวเขาเอง เช่นแบบว่าความภาคภูมิใจในตัวเองต่ำมากๆ
อ๋อครับ
หรืออาจจะมีปมในอดีตที่ยังไม่ได้รับการจัดการ หรือบางทีอาจจะมีลักษณะของ ภาวะบุคลิกภาพหลงตัวเองที่เรียกว่า narcissistic personality disorder นะคะ
NPD ที่เราเคยได้ยินกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งภาวะนี้จะทำให้เขาต้องการการยอมรับมาก ๆ แล้วก็อาจจะมองคนอื่นเป็นเครื่องมือ โดยที่ไม่ค่อยสนใจความรู้สึกคนอื่นเท่าไหร่ การแสดงพฤติกรรมแย่ ๆ ออกมาเลยอาจจะเป็นเหมือนกลไกป้องกันตัวเขาเองนะคะ
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ เรื่องสาเหตุ แต่พอเข้าใจแบบนี้ก็พอจะเห็นภาพมากขึ้นว่าทำไมเขาถึงแสดงออกแบบนั้น และลักษณะเด่นๆ ที่บทความพูดถึง ที่เราพอจะสังเกตได้ชัดๆแล้วครับ มีอะไรบ้าง
มีหลายอย่างเลยค่ะที่เห็นบ่อยๆ ก็เช่น จอมบงการค่ะ พวกนี้จะใช้เล่ห์เหลี่ยมโกหก บิดเบือนความจริง เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ หรือบางทีก็ทำให้เรารู้สึกผิดตลอดเวลา
นึกออกเลยครับ แบบที่คุยด้วยแล้ว เอ๊ะตกลงเราผิดเหรอทั้งๆที่ตอนแรกมั่นใจว่าไม่ผิดแบบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะทำให้เราสงสัยในความคิดตัวเองความรู้สึกตัวเองไปเลย
บั่นทอนความมั่นใจน่าดูเลยนะครับ แล้วมีแบบอื่นอีกไหมครับ
อีกแบบที่เจอบ่อยคือดราม่าเข้าตลอด
<laughs> ชื่อเห็นภาพเลยครับ
ค่ะ คือเหมือนชีวิตเขาจะมีแต่เรื่องวุ่นวาย ความขัดแย้งตลอดเวลา แล้วก็จะดึงเราเข้าไปอยู่ในวงจรนั้นด้วย ทำให้เราเหนื่อยใจไปด้วย แล้วก็อีกประเภทคือคนหลงตัวเอง อันนี้ก็จะพูดแต่เรื่องตัวเอง ยกตัวเองเป็นศูนย์กลาง ต้องการความสนใจ แล้วบางทีก็อาจจะพูดจาหรือทำท่าทีให้คนอื่นรู้สึกด้อยค่าลงไป เพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นค่ะ
โอ้โห แต่ละแบบนี่ฟังแล้วก็สร้างความหนักใจให้คนรอบข้างไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ ผลกระทบมันไม่ใช่แค่ความรำคาญนะคะ การโดนบงการบ่อยๆ เนี่ย อาจทำให้เราค่อยๆ สูญเสียความเป็นตัวเองไป เริ่มไม่แน่ใจในการตัดสินใจของตัวเอง
ครับ
ส่วนการอยู่ใกล้คนที่สร้างแต่ดราม่าหรือคนที่หลงตัวเองมากๆ มันก็จะค่อยๆ กัดกร่อนความภูมิใจในตัวเอง หรือ self esteem อะค่ะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์ ที่น่ากลัวคือมันมักจะค่อยเป็นค่อยไป จนเราอาจจะไม่ทันรู้ตัว
ผลกระทบมันลึกกว่าที่คิดจริง ๆ ครับ แล้วถ้าเรารู้ตัวแล้วว่ากำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ล่ะครับ บทความนี้เขามีแนวทางรับมือยังไงบ้างครับ เราจะปกป้องตัวเองได้ยังไง
ค่ะ บทความเสนอแนวทางไว้ 5 ข้อหลักๆ นะคะ ซึ่งเราก็ปรับใช้ได้ตามสถานการณ์ อย่างแรกถ้าความสัมพันธ์ยังพอไปต่อได้ ก็คือลองเผชิญหน้าพูดคุยถึงผลกระทบจากพฤติกรรมเขาตรงๆ แต่ต้องคุยอย่างใจเย็นนะคะ บอกว่าพฤติกรรมเขามันส่งผลกับเรายังไง ไม่ใช่ไปกล่าวโทษเขา
ครับ เป็นการสื่อสารเนาะ
ใช่ค่ะ อย่างที่ 2 อันนี้สำคัญมาก คือกำหนดขอบเขตให้ชัดเจน
ตั้งกำแพงป้องกันตัวเองว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เช่น จำกัดเวลาที่ใช้ด้วยกัน ไม่เข้าไปยุ่งเรื่องดราม่า หรือกล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่โอเค อันนี้ช่วยได้เยอะมากค่ะ ข้อ 3 คือ ระวังอย่าตกหลุมพราง พวกเขามักจะดึงเราเข้าไปในเกมของเขา ทำให้เรารู้สึกผิด ต้องรู้ทันค่ะ
ครับครับ
ข้อ 4 อันนี้อาจจะยากหน่อย คือพิจารณาตัดความสัมพันธ์ ถ้ามันหนักหนาจริง ๆ ทำร้ายจิตใจซ้ำๆแล้วไม่มีอะไรดีขึ้น การเดินออกมาอาจจะดีที่สุดเพื่อสุขภาพจิตเราเอง
เป็นทางเลือกที่ต้องใช้ความกล้าเหมือนกันนะครับ
ค่ะ และสุดท้ายข้อ 5 ถ้าไม่ไหวจริง ๆ หรือไม่รู้จะจัดการยังไงก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะ จิตแพทย์ นักจิตวิทยาช่วยได้
ฟังดูแล้วก็มีทางเลือกหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ลองคุยกันดีๆ ตั้งขอบเขตไปจนถึงตัดสินใจยุติความสัมพันธ์เลย การที่เราตระหนักรู้ถึงพฤติกรรมเหล่านี้ เราก็รู้ว่าเรามีทางเลือกที่จะตอบสนองเนี่ย มันสำคัญต่อสุขภาพใจเรามากๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องทนเนาะ
ใช่เลยค่ะ แล้วพอเรามองจากมุมของคนที่ได้รับผลกระทบแล้วนะคะ บทความนี้ก็ทิ้งท้ายได้น่าคิดมากๆเลยค่ะ เขาชวนให้เราลองกลับมาสำรวจตัวเองดูบ้าง ว่า เอ๊ะ บางทีในมุมของคนอื่นน่ะ เราอาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่อ้อมันดูเป็นพิษกับเขาหรือเปล่า โดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม น่าคิดครับ
เช่นเวลาเราเครียดมากๆ หรือรู้สึกไม่มั่นคง เราเผลอไปพึ่งพิง หรือควบคุมคนใกล้ชิดมากไปไหม ถ้าเรารู้ตัวขึ้นมา เราจะจัดการตัวเองยังไงดี เพื่อไม่ให้เรากลายเป็นพิษกับคนอื่นเสียเอง เป็นคำถามให้เรากลับไปคิดต่อได้ดีเลยค่ะ